สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ปูโอ๊ตมีสิ่งที่เอามาบอกต่อกันในการฝึกภาษาอังกฤษนะคะ ใครที่เพิ่งเริ่มฝึกแล้วก็มีทักษะที่อ่านออกเขียนได้คิดเป็นแล้วนะ เหมาะนะคะ แต่ใครที่เพิ่งเริ่มฝึกภาษาอังกฤษเลยยังอ่านไม่ค่อยเก่งยังพูดไม่ค่อยได้ อันนี้ก็อาจจะยังยากเกินไปแต่คุณก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้ตอนที่คุณเริ่มต้นก็จะดีนะ สิ่งที่น้องนักเรียนโบนะคะ เขากำลังปรับก็คือเวลาคิดสิ่งที่จะพูดออกมาเนี่ยจากภาษาไทย เขาคิดถึงภาษาไทยก่อน แล้วเขาค่อยพูดว่าภาษาอังกฤษว่ายังไงเนี่ยนะโป๊ได้สอนน้องตั้งแต่เริ่มแรกแล้วนะ น้องก็ทำได้บ้าง ทำไม่ได้บ้าง น้องยังมีความกังวลอยู่นั่นคือเราไม่แปลคำคำต่อคำ เพราะว่าภาษาคนละภาษาไง ภาษาไทยอย่างหนึ่ง ภาษาอังกฤษอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราแปลคำต่อคำ ความรู้ของคนแต่ละคนอะไม่เท่ากัน แล้วคำในภาษาอังกฤษเนี่ย มีหลายคำที่มีความหมายเหมือนคำภาษาไทย แต่เอาไปใช้ในกรณีไหน คือถ้าเรารู้ก็ดีไป ถ้าเราไม่รู้เราคิดอะไรได้เราก็ใช้คำนั้นเลย ผลเป็นยังไงคะ ผลคือผิดพลาด เพราะว่าคำที่เราหยิบมาใช้เนี่ย ดันไม่ใช่ความหมายในกรณีที่เราต้องการจะบอกไงนะคะ แล้วเวลาเราคิดนะคะ ถ้าเรารู้ คือน้องโบ๊ทเนี่ยเขารู้ไง แต่เขาพลาด แต่ถ้าใครไม่รู้ก็แล้วไป ไม่รู้คือไม่รู้ไง ไม่รู้ก็คิดเอาสิ่งที่เรารู้มันก็ผิดอยู่ดี ผิดก็คือผิด แต่เราก็ไปหาข้อมูลไปเรียนรู้ไปสอบถามผู้รู้ไปหาข้อมูลเอาเองเพิ่มเติมว่าเออแล้วยังไงมันถูก คือน้องเขาคิดคำภาษาไทยก่อน พอคิดภาษาไทยปุ๊บ เขาก็คิดภาษาอังกฤษ แล้วน้องเขาคิดพลาดไปนิดนึง เนื้อหามันคือ น้องบอกว่าน้องไปอ่านข่าวมาเกี่ยวกับโควิด ในบริเวณที่เขาอยู่ แล้วทางรัฐบาลก็แจ้งว่าไม่ให้เข้าไปในบริเวณพื้นที่ที่มีความเสี่ยงจะติดไอโควิดเนี่ย แต่น้องพูดออกมาใช้คำว่า timeline timeline ซึ่งสิ่งที่น้องพูดในภาษาไทยมันไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับเวลาเลยโป๊ก็ชี้ให้น้องเขาเห็นโป๊โป๊สอนนี่นะโป๊ไม่บอกอะไรเลยนะ ถามน้องได้น้อง น้องพยาบาลที่เขาทำการบ้านส่งโป๊บ่อยๆเนี่ยนะ เขาชอบแนวนี้นะ เพราะว่า โบ๊ทสอนให้เขาคิดเองก่อน ไม่ใช่ไม่ช่วยเลย คือช่วยหลังจากที่เขามีคำตอบมาให้แล้ว แต่ถ้าทำผิดแล้วบอกเลยนี่ไม่นะโบ๊ทไม่บอกแต่โบ๊ทจะชี้ให้อธิบายให้เขาฟัง เพราะเขามีความรู้ไงจะจะสอนตามพื้นฐานความรู้ ไม่ใช่พื้นฐานคือพื้นความรู้ของแต่ละคนโบ๊ทก็ไม่ได้เก่งไม่ได้เป๊ะไม่ได้แม่น แต่ว่า ช่วยแนะให้ได้สำหรับคนที่มี พื้นฐานน้อยกว่าไง ถ้าเก่งแล้วเนี่ยโบ๊ทช่วยไม่ได้นะ <laughs> น้องก็ บอกว่า ไทม์ไลน์ โบ๊ทก็ฟังแล้วไทม์ไลน์ แล้วประโยคที่เขาพูดต่อมามันไม่เกี่ยวกับไทม์ไลน์ไงโบ๊ทก็เลยถามเขาว่าจะบอกว่าอะไรเขาก็บอกไปอย่างที่โบ๊ทบอกโบ๊ทก็เลยบอกว่า คิดดีๆนะ ทางรัฐบาลกำหนดว่า ไม่ให้คนเข้าไป ในบริเวณพื้นที่เสี่ยง มันเกี่ยวกับเวลาตรงไหน <laughs> น้องก็เริ่มคิด เออ มันเกี่ยวกับเวลาตรงไหนอะ ถ้าเราไม่รู้คำแล้วเราเดา เราเดาเป็น ระยะทาง อย่างเช่นเป็น way หรือเป็น period หรือเป็น อ่า เดี๋ยวก่อน วันนั้นวันก่อน เอา direction นะ สมมุติ direction ไปนึกถึงคำว่า distancing วันนี้เพิ่งพูดกับคนที่ทำงานว่า distancing คือแซวเขาเล่นไง ก็เลยนึกถึง distancing ซะงั้น direction ยังใกล้เคียงกว่า timeline ไง น้องก็คิด เออ แล้วไปคิดถึงเวลาได้ยังไง คือ timeline มันต้องเกี่ยวกับเวลาไง แต่ประโยคที่น้องเขาพูดมันไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับเวลาเลย มันเป็นจำกัด พื้นที่ที่ไป หรือเส้นทางที่ไปมันยังเดาเป็น way เป็น direction อย่างนี้มันยังมันยังพอจะแบบ เออ ไปในทางเดียวกันได้นะ พอน้องถึงบางอ้อ น้องบอก เออ แล้วหนูไปคิดไทม์ไลน์ได้ยังไงเนี่ย <laughs> ระวังกันดีๆนะคะ ระวังกันดีๆ ถ้าไม่รู้ ถ้าไม่รู้ต้องไปหาเลยนะ แต่ถ้ารู้ แล้วรู้ไม่แน่ใจเวลาเดาอ่ะ ก็เดาให้ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราต้องการจะพูด แล้วเวลาเราพูดเนี่ย แนะนำว่า ให้เรานึก สิ่งที่เราจะพูดในภาษาของเราคือภาษาไทยก่อน ว่าเราจะพูดแบบนี้นะ พอพูดไปแล้วปุ๊บ ให้นึกว่าแล้วภาษาอังกฤษเนี่ย เรารู้ไหมหรือเราเคยได้ยินคนอื่นเขาพูดไหมว่าจะพูดสิ่งนี้ในภาษาอังกฤษอ่ะเขาจะพูดยังไงโดยที่อย่าไปแปลคำต่อคำว่าเออ ฉันจะกินข้าวตอนเย็นแล้วแบบเออ I จะ will กิน eat ตอนเย็น Evening แล้วมันก็มีคำหายไปใช่ไหมคำพวก preposition อะไรอย่างเงี้ยมันหายไปไงมันแทนไม่ได้คืออันเนี้ยยกตัวอย่างแบบง่ายๆให้มันยังพอเข้าใจพอเป็น ไปตามที่เออมันควรจะเป็นอย่างที่เรายังต้องการจะพูดได้แต่หลายๆครั้งอ่ะ สิ่งที่เราต้องการจะพูดอ่ะ สามารถที่จะพูดในภาษาอังกฤษได้ตั้งหลายอย่างนะเราต้องคิดเป็นประโยคให้ได้อ่ะซึ่ง หลายๆครั้งคำที่เราเอาไปใส่แทนคำภาษาไทยอ่ะ ความหมายไม่ได้ตามสถานการณ์ที่เราต้องการจะพูดเลยนะ โอเค <laughs> น่าจะพอเข้าใจกันบ้างนะประเด็นวันนี้ที่เอามาบอกกล่าวกันนะถ้าใครที่ มีทักษะอย่างที่บอกไปอ่านได้เขียนได้คิดเป็นเนี่ยน่าจะน่าจะเข้าใจอ่ะแต่ถ้าใครที่ยังทักษะน้อยๆอ่อนๆเนี่ยคุณก็คงจะนึกภาพไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะคะค่อยๆฝึกๆกันไปนะช่องโอ๊ตเน้นการพูดการออกเสียงแล้วก็คิดนะคะ แต่ว่าพื้นฐาน จะไม่ได้ทำแล้วมีทำต้นๆไว้เท่านั้นนะเพราะโอ๊ตเห็น คนที่เขาเก่งๆหลายๆคนน่ะเขาทำเยอะแยะแล้วนะยิ่งโดยเฉพาะเรื่อง grammar เพราะโอ๊ตเองไม่แม่น grammar เลยนะคะ แต่สอบถามกันเข้ามาได้นะคะยังไงก็อย่าเลิกฝึกกันนะคะฝึกกันไปอ่านออกเสียงดังๆพูดเยอะๆคิดเยอะๆนะคะ ไปละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บาย